สวัสดีครับช่างเอกครับผมนะฮะก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่นะครับทุกๆท่านนะครับสวัสดีปีใหม่สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับที่กำลังจะมาถึงนะฮะไม่กี่วันนี้แล้วนะครับ อ่าอย่างไรนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขนะฮะมีสุขภาพแข็งแรง นะครับห่างไกลโรคภัยใกล้เจ็บนะฮะไม่เจ็บไม่จนนะครับมีแต่ความร่ำรวยนะฮะทำกิจการใดๆก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับทีมงานของเรานะฮะเช่นเคยได้มาอยู่กันที่ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับอยู่กันที่ตำบลงิ้วรายนะฮะก็บ่อนี้นะครับเป็นบ่อห้าแรงม้า นะครับของพิจิตร นะครับก็ติดตั้งไว้แล้วประมาณสัก สามถึงสี่ อาทิตย์ประมาณเดือนหนึ่งนะฮะประมาณเดือนหนึ่ง นะครับ ก็ได้มีโอกาสแวะเข้ามานะครับที่แวะเข้ามาไม่ใช่ว่าระบบมีปัญหานะฮะแต่ที่แวะเข้ามาเนื่องจากว่าติดตั้งแล้วเนี่ยใช้งานได้ดีนะครับก็เลยแนะนำให้กับ ทางพี่ขวัญนะฮะเป็นพี่น้องของพี่จิตรเนี่ยนะครับ ได้ติดตั้งเพิ่มอีกหนึ่งบ่อนะฮะทีมงานติดตั้งอยู่ตรงนู้นนะฮะไกลๆนู่นนะครับผมก็เลย นะฮะถือโอกาสแวะเข้ามาดูบ่อเดิมนะครับว่า ระบบทำงานได้ดี มีปัญหาอะไรไหมนะครับหลังจากติดตั้งไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนนะครับตอนนี้นะครับ ทางพิจิตรก็ได้ สูบน้ำเข้านาอยู่นาก็นะฮะน่าจะเริ่มหว่านปุ๋ย ครั้งแรกไปนะครับก็เขียวขจีเลยนะครับน้ำนะฮะเปิดทิ้งไว้ นะครับแบบนี้เลยนะฮะที่ออกจากท่อขนาดสามนิ้วนะฮะปั๊ม ห้าจุดห้า แรงม้า นะครับปริมาณน้ำที่ออกดูนะฮะ แรงๆสวยๆแน่นๆท่อแบบนี้เลย นะครับ ผมว่าพุ่งยาวออกมาเป็นเมตรนะฮะพุ่งยาวมาเป็นเมตรนะครับออกจากปากท่อมาเนี่ยนะฮะสวยมากนะฮะแน่นๆท่อเลยระบบ ระบบก็ยังทำงานดีนะฮะไม่มีความผิดปกติใดๆนะโครงสร้างไม่มีโยมีเอียงนะครับ ใช้งานได้ดีเลย นะครับ อ่าก็แวะเวียนมานิดนึงนะฮะ ในตู้ก็ ทางพิจิตรล็อกไว้นะฮะล็อกไว้ก็เลยไม่ได้เปิดดูนะครับ ด้านใต้แผงแล้วก็เก็บงานไว้เรียบร้อยสวยงามนะฮะเรียบร้อยสวยงาม อย่างที่เห็นเลยนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะเดี๋ยวสักครู่นะฮะผมจะพาไปดู อ่าบ่อใหม่ นะครับที่ อ่าทางพี่สาวของพิจิตรเนี่ยได้เรียกเรามาติดตั้งเพิ่มเติมนะครับอีกหนึ่งบ่อนะครับตัวนั้นจะเป็นขนาดสามแรงม้าท่อออกสองนิ้วนะครับเพราะนาของแกเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณสักสิบไร่ นะครับแล้วก็มีสระอยู่อีกลูกหนึ่ง นะฮะก็เลยว่าอ่าบ่อเป็นหน้าสี่ซึ่งเจาะไว้แล้ว นะครับก็เลยเลือกเอาลงแค่สองนิ้วนะฮะจะได้ไม่ต้องเจาะบ่อใหม่นะครับเพราะมีทั้งสระด้วยแล้วก็นาไม่มากนะครับแต่อันนี้นาค่อนข้างเยอะนะฮะ สี่สิบห้าสิบไร่เลยตรงนี้ นะครับน้ำก็ออกแรงๆสวยๆแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวสักครู่เราไปดูอีกบ่อหนึ่งกันครับ ครับสำหรับชุดนี้นะครับจะเป็นปั๊ม submerse ขนาดสามแรงม้านะครับท่อออกสองนิ้ว สำหรับตัวนี้เป็นระบบไฮบริดนะฮะ แต่ก็สามารถที่จะสลับใช้ก็ได้จะผสมก็ได้นะฮะเราได้ออกแบบตู้มาให้แล้วนะครับก็ เป็น submerse นะครับ ของบริษัทแดดดีนะครับ ดี ดี Solar Pump นะฮะเดี๋ยวเรามาดูสเปค submerse กันก่อนนะครับ สำหรับรุ่นนี้ นะครับ เป็น submerse นะฮะขนาด สามแรงม้าเดี๋ยวเรามาดูโค้ดนะฮะ สำหรับโค้ดปั๊มตัวนี้นะครับ สี่ ดี ดี สี่ ดี ดี นี่คือลงบ่อสี่นะครับลงบ่อสี่ นะครับ แล้วก็มา ตรงสิบเก้านะฮะสิบเก้าเนี่ย สิบเก้าเนี่ยก็คือ ในส่วนของอ่าปริมาณน้ำสูงสุดนะครับปริมาณน้ำสูงสุดเนี่ยได้ถึงสิบเก้าคิวเลยนะครับ นะฮะแต่ว่าเรา อ่าหย่อนลงไปประมาณหกท่อนนะฮะหกท่อนก็ประมาณยี่สิบกว่าเมตรก็ อ่าประมาณสองร้อยกว่าลิตรนะฮะสองร้อยกว่าลิตรหก สอง สิบสองก็ประมาณสิบสอง สิบสามคิวนะฮะน้ำที่จะออกบ่อนี้นะครับ อ่าถัดมานะครับหกสิบ หกสิบนั่นคือเฮดสูงสุดของเขานะหกสิบนี่คือน้ำไม่ไหลแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นน้ำเยอะไม่ลึกแต่ได้น้ำเยอะนะครับ สามร้อย สามร้อยนั่นคือแรงดันไฟนะฮะที่เขาใช้นะครับ ปั๊มรุ่นนี้นะครับที่มี controller แบบนี้เนี่ยนะครับตัวนี้จะรับแรงดันไฟได้สูงสุดนะฮะ สี่ร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะสี่ร้อยยี่สิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ นะฮะในฝั่งของ เอ ซี ก็ไฟบ้านเราปกตินะครับ นะฮะไม่เกินจริงๆไม่เกินสองร้อยสี่สิบนะฮะกำลังดี นะครับ แล้วก็ขนาดปั๊มนะฮะ สองพันสองร้อย วัตต์ นะฮะ สองพันสองร้อย วัตต์ก็คือสามแรงม้านะฮะเจ็ดร้อยสี่สิบห้า วัตต์ก็เท่ากับหนึ่งแรงม้า นะครับถัดมาก็ A ทับ D ก็คือ เอ ซี ดี ซี นั่นแหละครับ เอช บี ก็ Hybrid นะครับสำหรับปั๊มรุ่นนี้นะฮะปั๊มหมุนสูงสุดที่ สี่พัน รอบ นะครับเดี๋ยวเรานะฮะมาดูในส่วนของตู้ control ตู้ control ตัวนี้นะครับเราได้ออกแบบมา ใช้กับ ปั๊มทั้งหมดสองตัวนะครับก็คือสลับกันใช้นะครับสำหรับ controller นะฮะสีส้มเนี่ยนะฮะสีสวยๆเนี่ยส้มดำเนี่ยนะครับ ก็ใช้กับ submerse ขนาดสามแรงม้าท่อออกสองนิ้วนะครับเราใช้แผงทั้งหมดแปดแผ่นแปดแผ่นก็จะมาประมาณสักสี่ร้อยโวลต์นะฮะเกือบเกือบสี่ร้อยโวลต์แผ่นหนึ่งก็สี่สิบเก้าโวลต์นะฮะ แล้วก็ใส่กันฟ้าเรียบร้อยนะครับด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของเบรกเกอร์ เอ ซี นะครับส่วนเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่ง นะครับเราจะสลับใช้กับปั๊มในส่วนของ ปั๊มดำตัวนี้นะฮะ เป็นปั๊มหอยโข่ง นะหอยโข่งขนาดสี่นิ้วเลยนะครับก็จะดูดน้ำจากสระนี้นะฮะส่งออกไปนานะครับส่วน submerse สองนิ้วเนี่ยนะครับจะเติมน้ำเข้าสระอย่างเดียว นะครับแล้วเราจะดูดน้ำจากสระเนี่ยเข้านาเลยนะครับโดยท่อสี่นิ้ว นะฮะกับปั๊มหอยโข่งตัวนี้นะครับเป็นปั๊ม ดี ซี แปลงถ่านนะครับก็เป็นปั๊มของ ดี ดี Solar เหมือนกันนะครับบริษัทแดดดี นะครับก็เป็นผู้ นำเข้ามาจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับสำหรับ การติดตั้งตอนนี้ทีมงานของเราก็ได้ทำโครงสร้างเสร็จแล้วนะฮะเตรียมขึ้นแผ่นแล้วก็จะทดสอบน้ำแล้วนะครับ อ ตอนนี้นะครับเกือบจะบ่ายสองโมงแล้วนะครับเกือบจะบ่ายสองโมงแล้วก็พยายามเร่งมือนะฮะกลัวจะไม่ทันแดด นะครับเดี๋ยวรอรับชมกันนะครับเดี๋ยวขึ้นแผ่นเสร็จแล้วก็จะทดสอบปั๊มให้ดู สำหรับ submerse นะครับเราหย่อนลงไปแล้วนะครับเป็นท่อขนาดสองนิ้วนะครับลงบ่อหน้าสี่ นะฮะนี่เลยนะครับเราหย่อนไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอทดสอบกันนะครับเดี๋ยวรอชมครับผม ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบอ่าแรงดันดูก่อนนะครับ โอเคตอนนี้โวลต์นะฮะขณะ ยังไม่ได้ต่อโหลดนะฮะโวลต์ลอยเนี่ยสามร้อยห้าสิบเจ็ด สามร้อยห้าสิบแปดโวลต์ นะตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองนะครับถ้าเกิดเป็นช่วงเช้าๆเนี่ยนะครับอ่าน่าจะเกือบเกือบสี่ร้อยโวลต์นะฮะเนื่องจากว่าแผงโซลาร์เซลล์เวลาอากาศเขาเย็นๆเนี่ยนะครับ โวลต์เขาจะมาสูงกว่านะครับพออากาศร้อนๆนะฮะแผง mono เนี่ยอากาศร้อนๆปุ๊บเนี่ยโวลต์ก็จะ drop ลงมาอ่ะเดี๋ยวเราทดสอบเลยนะครับสำหรับปั๊มสาย submerse เราใส่แล้วแต่ไม่รู้ว่าถูกสายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวทดสอบเลยเปิดเลยนะครับ ยกทางด้าน ดี ซี ขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู นะสำหรับอินเวอร์เตอร์นะครับจะหน่วงแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะติดขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ นะครับ พอเขาเช็คโวลต์เสร็จอะไรเสร็จเขาก็จะเริ่ม run ให้เรานะครับ อ่าตอนนี้ปั๊มเริ่ม run แล้วนะครับ รอบนะฮะรอบการหมุนนะครับเริ่มเร่งรอบขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย รอบนะครับ อ่าด้านบนนะฮะด้านบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของกำลังวัตต์นะค่อยๆเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะเขาจะเป็นเหมือน soft start นะครับค่อยๆเร่งรอบขึ้น นะฮะ ก็ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์หมุนที่ สามพัน รอบ นะครับจะสูงสุดที่ประมาณ สองพันสองร้อย อาจจะ peak ถึง สองพันสามร้อย รอบอ่า สองพันสามร้อย วัตต์นะครับประมาณนั้นนะครับขึ้นอยู่ความเข้มของแสงด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะฮะตอนนี้ ปั๊มหมุนแล้วนะครับประมาณ สามพันสองร้อย นะฮะประมาณ สามพันสองร้อย รอบ นะครับ มาดูน้ำนะฮะ สังเกตน้ำไหมครับ น้ำออกที่ครึ่งท่อนนะฮะอ่าครึ่งท่อที่ สามพันสองร้อย รอบอันนี้ผิดสายแน่นอนนะฮะสายเนี่ยสลับนะครับเดี๋ยวเราไปสลับสายกันนะครับ อ่ะสลับสายหน่อยปิดเบรกเกอร์ก่อน นะสายสลับเพราะว่าตอนที่เรา เชื่อมต่อสายลงไปนะครับเราก็ไม่ได้ดู mark นะแต่ว่ามอเตอร์สามเฟสนะฮะก็ไม่มีปัญหานะฮะสำหรับเวลา สายมอเตอร์กลับขั้วนะครับเราก็สลับสายเอา นะครับก็สลับคู่หลังเลยยืนคู่หน้าไว้นะครับจะได้ไม่งง นะฮะเดี๋ยวให้ช่างวุฒิ นะฮะสลับสายให้แป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวเปิดทดสอบใหม่นะครับ จะไม่เหมือนกับปั๊มซิงเกิลนะฮะถ้าปั๊มซิงเกิลนี่สายจะสลับไม่ได้นะครับเราจำเป็นต้องวัดนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดสลับสายขึ้นมานี่นะฮะในส่วนของมอเตอร์เองจะมีปัญหาในภายหลังได้นะครับอาจจะไหม้ได้ นะครับแต่ถ้าเป็นมอเตอร์สามเฟสนะขดลวดทั้งอ่าทั้งสามขดของเขาเนี่ย ค่าความต้านทานจะใกล้เคียงกันนะฮะเพราะฉะนั้นวัดก็ ไม่มีผลนะครับเพียงแต่ว่าอ่ามอเตอร์อาจจะหมุนกลับทางเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกครั้งนะครับเปิดแล้วนะฮะตอนนี้ นะครับปั๊มกำลังเร่งรอบขึ้นนะครับตอนนี้ สองพัน รอบแล้วนะฮะ สองพัน รอบแล้ว สองพันสามร้อย รอบนะฮะ สองพันหกร้อย รอบเดี๋ยวประมาณ สามพัน รอบเราไปดูกันใหม่นะครับอ่าตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ สามพันสองร้อย เท่าเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำ อ่านี่เลยนะครับพอเรากลับสายแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ อ่าปั๊มขนาดสามแรงม้า นะครับท่อออกสองนิ้ว นะตอนแรกน้ำจะออกแค่ครึ่งท่อนะฮะออกนิดเดียวแต่ตอนนี้นะฮะเห็นไหมฮะ แปดแผ่นนะฮะแปดแผ่น นะครับกับปั๊ม สามแรงม้านะฮะหรือว่า สองพันสองร้อย วัตต์ท่อออกสองนิ้วนะครับตัวนี้หย่อนไปทั้งหมดหกท่อนนะครับ นะน้ำที่ออกสวยแบบนี้นะฮะพุ่งดีๆแบบนี้เลย นะครับ นะพุ่งดีๆแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะทดสอบนะฮะเติมลงในสระนี้ไปก่อนนะฮะ นี่เลยฮะเดี๋ยวจะเติมลงนี่ไปก่อน แล้วก็ อ่าจะต่อปั๊มหอยโข่งอีกทีปั๊มเดิมเป็นแบบนี้นะครับหอยโข่งเราก็จะเปลี่ยนเป็นปั๊ม ดี ซี แปลงถ่านแบบนี้สลับใช้กับปั๊ม submerse นะฮะ เดี๋ยวสลับใช้กันนะโครงสร้างเราก็ติดตั้งไปที่เรียบร้อยนะฮะแปดแผ่น นะครับปริมาณน้ำที่ออกสวยๆแบบนี้เลย นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะฮะที่มีบ่อขนาดสี่นิ้วนะอาจจะลงท่อออกสามนิ้วไม่ได้ก็แบบนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ สนใจเกี่ยวกับพลังงานทดแทนนะครับต้องการไฟฟรีน้ำฟรี นะครับเพื่อลดต้นทุนในการทำนาทำไร่นะครับก็โทรสอบถามกันเข้ามานะฮะที่ทีมงาน เอ็ม เอ เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์ นะครับ โทรนะฮะมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะครับก็สามารถติดต่อทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์ หรือว่าโทรหาช่างเอกได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการน้ำดีๆสวยๆแบบนี้นะครับ ติดจริงใช้งานจริงนะฮะทนๆยาวๆนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร นะครับก็สามารถแวะเวียนไปทักทายนะฮะเลือกหาอุปกรณ์นะฮะนำไปติดตั้งเองก็ได้นะครับขอบคุณมากครับผม